สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็ได้พาทุกคนมาทำบุญไหว้พระที่ วัดปากข้าวสารเหนือนะครับ เป็นอีกหนึ่งวัดที่เราอยากจะแนะนำนะครับ พี่น้องผู้ที่มีความ นะครับชื่นชอบในการ ทำบุญเก้าวัด หรือว่าทำบุญ ในวัดต่างๆนะครับ เป็นพื้นที่ของ นะครับ อำเภอเมืองสระบุรีนะครับ มาชมบรรยากาศภายในวัดกันเลยว่ามีอะไรบ้างที่เราจะนำเสนอนะครับ ภายในบริเวณวัดก็จะมีนะครับ ศาลาโดมใหญ่นะครับ ไว้สำหรับจัดกิจกรรม ต่างๆ ภายในวัดนะครับ ก็มีศาลาพักศพมีเมรุนะครับ นะครับ ก็มี นี่ครับเขาเรียกว่าศาลาใหญ่จำนวนสองชั้นนะครับ มีหอระฆังนะครับ มีมณฑป แล้วก็มีพระอุโบสถที่อยู่ข้างหลังนะครับ ตรงนี้นะครับพอเราเข้ามาในวัดเราก็จะมาทำการ ตีฆ้องนะครับ ฆ้องของนี้นะครับ ตีฆ้องนะครับ คุณพ่อสงวนนะครับ คุณแม่เปลี่ยม ครองยศนะครับ พร้อมบุตรธิดาถวายวัดปากข้าวสารเหนือ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ก็ขออนุญาต ตีฆ้องลั่นชัยครับ สามครั้งนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเราเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ นี่ครับก็ต่อไปเราก็จะมาชมระฆังนะครับ ระฆังที่อยู่ มากมายนะครับระฆัง มันไม่มีที่เคาะแต่เราก็ ไม่มีที่เคาะนะครับ แต่ว่าน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ที่เคาะ นี่ครับทุกคนก็จะมีของใหญ่ ของใหญ่มากอีกหนึ่งใบนะครับ นี่ครับ นะครับผมนะครับของใหญ่นะครับ ของสวยงามมากยายสมนึก อินบานและลูกหลานนะครับ นะครับ สร้างถวายวัดปากข้าวสารเหนือ เมืองสระบุรีนะครับ วันที่สี่พฤษภา นะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่เองครับ ก็เป็น ของใหญ่มากนะครับ ก็จะตีให้พี่น้องได้รับชมอู้ใหญ่มากนะครับทุกคน ดูนะครับนี่ครับนี่ครับเริ่มเทิมเนี่ย อู้ดังเพราะไหมทุกคนดังเพราะนะผมว่านะ ดังเพราะมากนะครับ ก็ เอาบรรยากาศให้ทุกคนได้รับชมนะครับ คล้องไว้นะครับนี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะทำการตีระฆังนะครับ ตีระฆังเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ดังเพราะไหมทุกคน ดังเพราะแล้วนะครับ ดังเพราะเราก็จะเสียบไม้ไว้ตรงนี้นะครับ เผื่อ คนไม่รู้เขาจะได้เห็นนะครับ นี่ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ อีกหนึ่งจุด จุดต่อมาเราก็จะมาที่ นะครับ เรามาไหว้พระขอพรท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่อยู่ข้างหน้านะครับ วันนี้ไม่ได้เอาธูปมาไม่ได้เอาดอกไม้มานะครับ ก็นี่ครับ ทุกคนท้าวเวสสุวรรณสวยๆนะครับ นะครับ มี สองตนนะครับ เราก็จะทำการขอพรเลยนะครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอัตถิกาเยกายะยายะเทวนังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมะระนังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขะพันตา พัทภูริโตเวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ สาธุขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มีแต่ความร่ำรวยคิดหวังสิ่งใดขอให้สมคำปรารถนาสาธุสาธุ